สวัสดีครับ ผมพีนำจากช่องตามผมลงทุนคริปโตครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อ Dogecoin นะครับคลื่น อี เวฟ ยังไงก็จะมาอัปเดตมุมมองของสายคลื่นของ Dogecoin ว่ามีมุมมองไอเดียในการเทรดอย่างไรบ้างรวมถึงไอเดียในการเทรดของวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วย หลังจากที่ผมได้อัปเดต Dogecoin มุมมองของคลื่นนี้น่าจะตั้งแต่เนี่ยสิบสาม สิงหาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นวันที่สิบวันที่แปดนะครับ ตุลาคมแล้ว อันเดี๋ยวเราไปเช็คนิดนึงนะครับ มุมมองที่เราเคยให้ไว้เนี่ย ยังใช้ได้อยู่ไหม เคสแรกก็คือกรณีที่เป็น Impulse Wave หนึ่ง จบปรับ Wave สอง นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน Wave สองนะอยู่ที่ว่า Wave สองเนี่ยปรับเป็นอ่า Wave สองขาหรือว่าขา A เนี่ยปรับเป็นอะไรก็คือมีอยู่สองเคสคือกรณีที่จบเรื่องของ ending เด้งขา D ลงขา E อ่าเดี๋ยวไปดูมุมมองนี่หน่อยครับ ปรับไป time frame month นะ ปรับไปที่ time frame month อ่าผมก็ตี channel ไว้แล้วนะครับ ว่ามุมมองเนี้ยยังพอตามได้อยู่แต่ตอนเนี้ยผมมองว่า มันเริ่มจะไม่ไม่น่าจะใช่ละโดยมี target ในการลงมีเป้าย่อยอยู่ที่โซนนี้เห็นไหมยังมาไม่ถึงแล้วก็โซนนี้ ซึ่งถามว่ายังพอรับได้ไหมก็ยังพอรับได้หน่อยๆควรจะเห็นแท่งแดงปืดมาเลยนะครับในเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าเนี่ยควรจะลงมาหา target zone นะเพราะว่ามันเริ่มมีความใหญ่เมื่อเทียบกับก้อนนี้นะครับก้อนนี้เริ่มมีความใหญ่ครับและตอนนี้คือข้อดีคือราคายังไม่ได้มี new low ด้วย มันยังมีมุมมองที่สองนะครับถามว่ายังพอรับได้ไหมผมส่วนตัวนะมองว่ายังพอรับได้ เพราะอะไรครับ สัญญาณของแรงซื้อก็ยังไม่ได้มา แล้วมันเป็นแนวค่อนข้างซึมลงเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสนะใช้คำว่ามีโอกาสนะครับ ที่มันอาจจะพรวดลงได้นะครับ ทีนี้มุมมองนี้ยังพอรับได้ ส่วนกรณีที่เคสจบก็คือ ตรงนี้ลงมาแล้วจบชุดเดียวก็คือ A rebound B ตอนนี้ลงขา C จบ ตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นนะครับ เดิมอาจจะมองว่าเป็น X เพื่อลง A B C เนี่ย แบบนี้ก็ยังได้นะ C D E ในรูปแบบของ communication เนี่ยชุดเนี้ย อันนี้อาจจะพอรับได้แต่ downside มันก็จะ drop ลงมาอีกนะครับ ส่วนตัวเนี่ยก็เลยมองว่าเคสที่จบก็คือไม่มี new low แล้วก็คือจบมาที่ A rebound B C ในรูปแบบของ non จบตรงนี้ ไม่มี new low แล้วตรงนี้คือการ form ของ cycle ใหม่ ชุดนี้คือ cycle ใหม่นะครับอันนี้คือไอเดียที่สองมุมมองเนี้ยก็ยังพอรับได้ผมให้คะแนนมุมมองเนี้ยสูงกว่าคะแนนเคสก่อนหน้านะนะครับ ส่วนเคสหนึ่งเคส non นะครับ non ก็คือ sideway จบ ปรับรูปแบบ B B of zigzag จบขึ้นขา C เดี๋ยวเช็คนิดนึง B of zigzag จบ รูปแบบของ non ปรับ B อ่า ขึ้นขา C มุมมองนี่ก็คือเป็นโครงสร้าง sideway ภาพใหญ่ทั้งหมดนี่คือลงมาเป็น B แล้วเดี๋ยวจะขึ้นขา C ใหญ่ อันนี้เป็นโครงสร้าง sideway นะครับแต่ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาเน้นโครงสร้างหลักก่อนเอามุมมองที่เป็นไปได้ก่อนแต่ถามว่าไม่มีไม่มี แบ่งออกเป็นยิบย่อยก็คือ Beyond Zigzag จบขึ้นขา C กับไม่จบ ลง X กับลงเด้งสี่อ่ะมุมมองนี่เด้งสี่แล้วลงห้า ก็คือเคนี้หนึ่ง segment สอง segment สาม segment สี่ segment แล้วลง segment ที่ห้า มุมมองนี้ก็คล้ายๆกับตัว ตัวเคสก่อนหน้านี่แหละ ก็คือเคส earning เนี่ยไอ้มุมมองนี้คล้ายกัน นะครับต่างกันแค่บริบทถัดไปแค่นั้นเองก็กับมุมมองนี้ โอเคยังพอรับได้ทุกเคสนะไม่ไม่มีมุมมองไหนที่อาจจะตัด นะครับในภาพใหญ่มองประมาณนี้ก่อนทีนี้ส่วนตัวนะตอนนี้ขอตามเคสที่ ชุดนี้จบขาลงก่อนแล้วตอนนี้คือรอบของ new cycle นะครับรอบของ new cycle แต่ว่า แต่ว่าชุดนี้ยังไม่ได้เห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะ ยังไม่เห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะ ทีนี้เนี่ยเรามาดู ตรงส่วนนี้กันนะครับในส่วนของมุมมองที่เราตาม นะครับตอนนี้เราก็เลยไปตามเทรนขาลงชุดนี้นะครับก็คือ ตรงเนี้ย ตอนนั้นเราตามเป็นขา A ใช่ไหม rebound B เพื่อลงขา C target zone คือตรงนี้ ซึ่งถามว่ามุมมองนี้ยังพอรับได้อยู่ไหมก็พอรับได้นะแต่ถ้ามันปิดเขียวหรือมีแท่งเขียวแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่าเคสนี้น่าจะยากแหละเพราะเรื่องขนาดไซส์ที่มันมีความ sideway ออกข้างนานด้วย มันมีโอกาสที่จะขึ้นได้อยู่เพราะมันมีโอกาสที่จะแยก segment นะครับแต่ถามว่ายังพอลุ้นได้อยู่ไหมยังพอลุ้นได้ลึกๆเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาตามเทรนเดิมก่อนนะครับภาพเบื้องต้นจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ชุดนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดเก้าสาม แล้วก็มีการแบ่งโครงสร้างย่อย ชุดนี้ลงมาเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชุด หรือจะมองชุดนี้เป็นชุดเดียวกันก็ได้นะนับ swing high swing low นะครับ หนึ่ง segment นะครับเนี่ยหนึ่งชุด สองชุด สามชุด สี่ชุด อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆ triangle เลยนะถ้าดูจากภาพ ภาพของมันนะครับ เนี่ยประมาณนี้เพราะฉะนั้น ก็มีลุ้นที่อาจจะจบ pattern แล้ว rebound ได้อยู่นะถ้าภาพของ โครงสร้าง อ่าเคที่จบอะ เคที่จบถ้าเราตามเป็นเคที่จบใช่ไหม เคที่ไม่จบเนี่ย อ่ะผมให้ดูก่อนเคที่ไม่จบใครตามมุมมองที่ตอนนี้เป็น D เพื่อลงขา E เนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นขา A ตัวนี้เป็น B นะแล้วตัวนี้อาจจะเป็นโครงสร้างของขาของขา C ตรงนี้ซึ่งอาจจะเป็น ขึ้นหนึ่งน้อย สองน้อยกำลังทำอยู่เลยเดี๋ยวมีสาม สี่ ห้าก็พรวดลงมาต่อได้อันนี้มุมมองเนี่ย เป็นไอเดียที่หนึ่งก็พอรับได้ นะครับ ส่วนตัวเนี่ย กับอ่ะเดี๋ยวให้ดูไอเดียที่สองก่อน ส่วนตัวเนี่ยถามว่า ถ้าน้ำหนักไปทางเคสไหน ผมให้น้ำหนักถ้าดูหน้าหน้างานนะ เคสเคสเนี่ยที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยน่าน่าน่าจะมีความน่าสนใจอยู่ แต่เดี๋ยวผมอาจจะตามเคสแรกก่อนว่าเทรนมันยังลงอยู่ มันอาจจะยังลงต่อได้อีก ชุดนี้ก็คือจุดที่จบคือขา C ใช่ไหม A B C ชุดนี้คือการขึ้นของอาจจะจบ wave สองหรือ A ในภาพใหญ่ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเตรียมขึ้น B หรือสามในภาพใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นแค่โครงสร้างย่อยของ B นะครับ ถ้าเป็น wave สามอาจจะเห็นเนี่ยเพราะรหัสซีรีส์หมายเลขสามเนี่ยหนึ่ง segment สอง segment สาม segment A แล้วเนี่ยจะเป็นการย่อ B เพื่อขึ้น C เพื่อให้จบ B ชุดนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามดูว่า B ตรงนี้จะจบหรือยังในในเคสหนึ่ง ซึ่งใน B ย่อยก็อาจจะมี A น้อย B น้อย C น้อย หรือตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้าง triangle คือ A B C D E เพื่อจบ B แล้วขึ้นก็ได้นะ อ่ะ อันนี้คือข้อควรระวังของภาพภาพภาพใหญ่ ถ้าจบก็คือขึ้นแรงได้เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามตรงนี้นิดนึงแล้วกันว่าตรงนี้มันจะลงต่อได้ถึงไหน ผมมองว่า อ่ะจุดเริ่มต้นอยู่ที่ชุดนี้ ตามตัวชุดนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปด สามแปดศูนย์ นะครับ เพราะว่าถ้าเราตาม triangle ชุดนี้จบ จบก็ขึ้นต่อเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นตรงนี้มันเป็นโครงสร้างย่อยของภาพขาลง ถ้าไม่จบก็มีโอกาสลงต่อ เดี๋ยวเขียนดีกรีแล้วดีกรีที่หนึ่ง ดีกรีที่หนึ่งเราจะตาม อ่าผมขอตามเป็นโครงสร้างแยกไปก่อนแล้วกันก็คือ ตรงนี้คือ A ทั้งหมดนี่คือ B แล้วทั้งหมดนี่คือ C อันนี้อาจจะเป็น โครงสร้างของ B ที่มีความใหญ่และนี่ C แต่ C เริ่มมีความลังเล โครงสร้างเริ่มพอๆกัน ผมมองมันเป็นชุดเดียวกันอยู่นะ A B C D E อ่ะส่วนตัวมองว่า ตามขา E ได้อยู่นะ ในดีกรีที่หนึ่งอ่ะผมขอตามเป็น B แล้วกัน จะดูหน้างานนะดีกรีที่หนึ่งขอตามเป็น B จบ B เพื่อลุ้นขึ้นขา C หรือขึ้นสาม ดีกรีที่สอง นะครับอาจจะตามขา E E จบก็ support ในการขึ้น E ไม่จบแล้วหลุด low มีอะไรเปลี่ยนเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกเคสหนึ่งครับ หน้างานตอนนี้ ขา E A B C D E อ่ะดูว่า E จบหรือยัง ถ้า E จบ ก็อาจจะเป็นการขึ้นของ cycle ของขา B ซึ่งยังไม่เห็นนะ ครับ A B C D อ่ะแปลว่าขา E อาจจะมีอีกสักขาหนึ่งนะครับ ส่วนตัวยังมองแบบนี้นะ ชุดนี้อาจจะเป็น A ย่อย B ย่อย แล้วก็ลง C ย่อย ในโครงสร้างนี้ก็จะมี A B C ตัวนี้ก็จะมี โครงสร้างย่อย A B C แล้วก็ A B C อ่าแบบนี้ ตัวนี้ก็มี A B มีโอกาสเป็น B เพื่อลง C แต่ถ้าตรงนี้ผมมองว่าถ้าปิดเหนือตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยมุมมองภาพ confirm ว่า E อาจจะจบไปแล้วเนี่ยอาจจะมีหรืออาจจะเป็นเคสอื่น แต่ถ้ายังไม่ได้ปิดเหนือตรงนี้ผมมองว่า Dogecoin ยังมี downside ก็คืออาจจะมาหา target zone ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้น ผมมองเป้าในการลงที่จะตามขา C ก็คือ ถ้าตรงนี้คือ B ที่จบใช่ไหม target ในการลงนะอาจจะปรับมาเป็นโซนนี้ ชุดนี้ หรืออาจจะติด หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้นะ target ในการลงระยะสั้นถ้าเกิดจะเป็นขา E ที่ดีก็คือเทรนนี้ A B C D E อ่านไว้แบบนี้ ก็ขึ้นต่ออาจจะมี downside อยู่เนี่ยผมลบเส้นนี้ออกก่อน นี่ ชุดนี้ อ่ะ ดีกรีที่หนึ่งเมื่อกี้นี้เผลอลบไปนะครับ ดีกรีที่หนึ่งเราตามขา B ดีกรีที่สองเราตามขา E ในดีกรีที่สามนะครับ เราตาม A B เราตามขา B อ่า B จบลงขา C เราตามขา C แล้วกันส่วนตัวมองว่าอาจจะอยู่ในเคสของขา C ละ อ่าเดี๋ยวเราไปแยกย่อยต่อ หรืออาจจะเป็น B ที่ยังไม่จบนะถ้ายังไม่เบรกเพราะนั้นตราบใดที่ยังไม่ได้เบรกไอ้ไส้ตรงนี้ แนวต้านระยะสั้นนะของ Dogecoin ที่ควรผ่านได้คือ ศูนย์จุดศูนย์หกแปดห้าแปด ก็คือโซนนี้ ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสจะเป็นแค่ A rebound B เพื่อลง C target zone ด้านล่างนะครับอ่าเพราะฉะนั้น ขา C ตอนนี้ น่าจะเป็นโครงสร้างย่อยอยู่ นะครับ เราดับไปดู time frame day ครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น ซึ่งที่ดูเทรนการลงตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งได้อยู่นะ หนึ่ง segment สอง segment สาม segment เดี๋ยวนะ มันเหมือนเป็นโครงสร้างของ non A B อ่ะอันนี้อาจจะเป็นขา C ย่ออีก อันนี้คือขา A นี่คือขา B ผมมองว่า อ่า cycle ของ B น่าจะมีการแยกอีกนะครับก็คือนี่อาจจะเป็น A ย่อย A ย่อย A น้อย B น้อย A B เนี่ย A B แล้วก็ C เนี่ยจบ B ตรงนี้ นี่คือชุดที่ลงขา C เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าตัวนี้ไม่เบรกอีกก็มีโอกาสที่จะตามชุดนี้ต่อได้ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไล่ต่อเลย ผมมองว่าดีกรีที่สามเราตามขา C นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้เห็นภาพชัดๆหน่อยดีกว่า ตรงนี้เราตามขา E ใช่ไหมขา E และใน E เนี่ยมีย่อยก็คือมี A มี B แล้วก็มี C ใน C เนี่ยนะครับ ในดีกรีที่สามนะครับ เราอาจจะตามเป็นคลื่นหนึ่งย่อยของขา C ก็ได้ ในดีกรีที่สี่นะครับ อาจจะตามเป็นคลื่นหนึ่งย่อย of C แต่สัญญาณยังไม่ดีเท่าไหร่นะหนึ่งหรืออาจจะลงเป็น non A B C X A B C ก็ได้ ถ้ายังไม่เบรกตรงนี้ชัดเจน เพราะนั้นระยะสั้นผมมองว่า Dogecoin มีโอกาสที่จะลงต่ออาจจะจังหวะเด้งขึ้นมา sell หรือ short นะครับที่โซนแนวต้านตรงนี้ ในดีกรีที่ห้านะครับ ถ้า Dogecoin เดทเด้งขึ้นมาไม่ผ่านแนว หกสิบจุดแปด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโซนเนี้ยผมมองว่าอาจจะจังหวะ sell หรือ short ได้นะครับกรอบนี้อ่ะกรอบประมาณนี้ ถ้าไม่ผ่านมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ อาจจะลงเป็น non หรือ impulse ก็ได้นะ A B C X A B C ก็ได้ของภาพของขา C หรืออาจจะเป็นแค่โครงสร้างย่อยของภาพแรกก่อน แล้วค่อยอาจจะมีสองย่อยอะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะลงเป็นเทรนแรงๆเลยก็ได้ แต่ดูตรงนี้โครงสร้างมันมีความมีความเล็กอยู่นะเราไปดูสี่ชั่วโมงครับในดีกรีที่ห้าในดีกรีที่ห้าเนี่ยอาจจะตามเป็นคลื่นอ่าหนึ่งนะครับหนึ่ง of C ใช่ไหมในหนึ่ง of C เนี่ยอาจจะดีกรีที่ห้าเนี่ยอาจจะตามเป็น A เรียว B อาจจะตามเป็นขา B นะครับจบ B ก็เดี๋ยวเนี่ยชุดนี้ไม่ผ่านก็เตรียมลงขา C เป้าในการลงถัดมานะครับ ถ้าจบตรงนี้เลย target จะอยู่ประมาณนี้ของขาแรกนะครับ ของตัว Dogecoin ในดีกรีที่ห้าเราจะตามขา B ก็คือ B สีชมพูตรงนี้นะครับ ถ้า B ตรงนี้จบก็เตรียมลงขา C พอ C จบก็อาจจะทำให้หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น non ชุดแรกหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นแค่ตรงนี้อาจจะเป็นแค่ A ก็ได้นะครับ ของดีกรีที่สี่แล้วเดี๋ยวพอนี้จบมันก็จะค่อยๆได้สเกลแต่ถ้ามีแรงซื้อกลับมาทำให้หนึ่งจบ B จบ อาจจะ confirm ว่า C จบ ถ้า C จบมันทำให้ E จบมันทำให้ขึ้น B ใหญ่ได้ อันนี้มันคือการไล่เห็นไหมการไล่ scale degree เห็นไหมพออันนี้จบจบจบทำให้ B ใหญ่ขึ้นพอ B ใหญ่จบมันจบ B ใหญ่มาขึ้นปื้ดได้เลยอ่ะอันนี้คือการไล่โครงสร้างย่อย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราตามขา B นะครับ ถ้า B เบรกเหนือตรงโซนนี้ได้หรือ break high นี้ได้ผมมองว่ามีโอกาสจบ แต่ถ้ายังเบรกไม่ได้ มีโอกาสจะเป็นแค่ B ย่อยเพื่อลงขา C มา target โซนตรงนี้หรือต่ำกว่า เพราะฉะนั้น Dogecoin แนวต้านระยะสั้นผมก็มองว่าถ้าไม่ผ่านนะครับโซนนี้ ศูนย์จุดศูนย์หกสองศูนย์เก้า ถึง ศูนย์จุดศูนย์หกสามสามห้า นะครับ มีโอกาสที่เด้งผ่านไปลงต่อส่วนแนวนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเด้งได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปดสี่ห้า แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเจ็ด ประมาณนี้ครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ